ชอบ
ใช่ ชอบส่วนตัว
ชอบส่วนตัว
ค่ะ
อ๋อชอบส่วนตัว 03
งวดวันที่1 ตุลานี้ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
ชอบส่วนตัวเลขไหน
อืม
ใช่
นะคะ เลขไหนนะคะ
คะ
เลขไหนนะคะ
03จ้ะ
03
จ้ะ
เลขชอบส่วนตัว
ชอบส่วนตัว
ไม่นึกว่าจะเจอพี่ที่นี่จำหนูได้ไหมคะ
นี่เราเคยเจอกันเนาะ
ค่ะเจอบ่อย
ตอนนั้นเราไปเจอกันอยู่ที่
วัดพนมสิงหวาส
ใช่ๆงวดที่แล้วก็ได้73
เอา
พระอาจารย์ท่านบอกที่ใกล้ๆวัดคำชะโนดเข้า4งวดแล้ว
เข้าสี่งวดแล้ว
เข้าสี่งวด
จ้ะ งวดที่4
อันนี้งวดที่สี่แล้ว
ใช่
อืม
แต่งวดนี้ชอบ03ชอบมากเลย
ชอบมากเป็นส่วนตัวเลย
ใช่ชอบ
ส่วนมากนี่เลขที่ชอบนี่จะมักออกเลยไหมคะ
ค่ะมักจะออก
มักจะออก
ใช่จ้ะ
ไม่ใช่เลขฝันใช่ไหมคะ
ก็ฝันนะฝันงวดที่แล้วเขาไม่ออกแต่ได้73
อืม
ได้73งวดที่แล้วซื้อ03งวดนี้จะตามอีก
อืม
อันนี้ขอทราบชื่อชัดๆหน่อยค่ะ
ชื่อแม่นกจ้ะ
แม่นก
แม่นกพี่นกนะคะบุรีรัมย์
ค่ะอยู่บุรีรัมย์ ค่ะ
ไปหลายที่เนาะพี่เนาะ
ไปหลายที่ค่ะ
ค่ะบวงสรวงที่ไหนก็จะไปเพราะว่า
ค่ะไปทุกที่
ค่ะเขาจะเจอคุณพี่ตลอด
ใช่จ้ะ
ค่ะจำหนูได้อะเนาะ
จำได้
ค่ะ
เคยเจอกันอยู่
ค่ะ
อันนี้ก็มาครั้งแรกแบบว่า
วัดนี้ครั้งแรกเหรอคะ
มาครั้งแรกคือเห็นแล้วก็อยากมา
อืม
มีความรู้สึกว่าที่นี่อ่ะมีสิ่งที่เหมือนกับว่าเราเคยฝันแล้วก็เคยมาก่อนเคยมาเคยฝันพอมาเจอปราสาทของท่านชัยวรมันเมื่อคืนเนี่ยขนลุกมากเลยเมื่อคืนนอนที่นี่นะคะ
อืม อ๋อมาถึงแต่เมื่อคืน
ค่ะแล้วก็ฝันดีมากไม่เคยฝันแบบนี้มาก่อนเลย
ฝันว่ายังไงเนาะคะเนี่ย
ฝันว่าไปในโพรงโพรงก็จะมีดินแล้วมีลูกแก้วอยู่ในนั้นเต็มหมดเลย
อืม
มีสีขาวสีรุ้งแล้วก็จะมีเหมือนกบจำศีลนะคะกบจำศีลเขานั่งเฝ้าลูกแก้วอยู่แล้วก็เอามือไปล้วงเอาลูกแก้วได้หลายลูกเลยตื่นขึ้นมาดีใจมากเช้าพอดี
อืม อ๋อฝันก่อนสิแจ้งตัวนี้
แม่น
ฝันสั้นๆเนาะค่ะ
ค่ะฝันสั้นๆปกติสิฝันบ่เคยแบบจำได้ดอกแต่ว่าเมื่อคืนมานอนอยู่ใต้กุฏิพระอาจารย์ไหมคะเรือนไม้เนี่ยแหมอะ
อ๋อ ค่ะ
เออฝนตกหมดคืนเลยตี 2
อืมฝนตกทั้งคืนเลย
ฝนตกทั้งคืนก็คือว่านี่ก็คือว่าฝันดีอยู่เนาะค่ะเนาะ
แม่นฝันดีบ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อ
อ๋อบ่เคยฝันจักเทื่อแบบนี้อื
จ้ะ
เป็นคนชอบเสี่ยง
ครั้งแรกเทื่อแรกนะคะ
ค่ะเทื่อแรกฝันเห็นแบบชัดเจนมากเลย
อืม
นี่คันฝันเห็นลูกแก้วนี่มีศูนย์เด้อ
ค่ะ
<chuckles> มาแน่ๆศูนย์ <chuckles>
จักลูกค่ะจักลูก
อุ๊ยหลายลูกเด้อเมื่อคืน
โอ้หลายลูก
ศูนย์
แล้วกบนี่ เลขไหนคะเห็นกบด้วย
เออ จับใส่เอาอะ03 09 05ได้หมด
03 09 05
จ้ะ
05 00
จ้ะ
แล้วที่ชอบนะคะ
ชอบ03
03
ชอบส่วนตัว 03
จ้ะ ชอบ03
03นะคะความฝันสั้น
พี่ปกติชอบเสี่ยงโชคไหมคะ
ทุกงวดเลยจ้ะ
<chuckles> ได้มา4งวดติดแล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้นี่
พระอาจารย์บอกถูก4งวดติด
อืม
แล้วงวดนี้บอกหรือยัง
งวดที่ผ่านมาท่านก็บอก73
ๆแล้วงวดนี้ท่านบอกหรือยังคะ
ยังจ้ะ เพิ่นวัดเพิ่นสิอยู่ติดกับคำชะโนด เพิ่นก็มีเป็นสายพญานาคแบบนี้แหละ
ค่ะ
วัดเพิ่นจะมีพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา จ้ะ เพิ่นสิขึ้นอยู่เทิงเป็นก้อนเมฆไหมค่ะ เป็นก้อนเมฆเพิ่นถ่ายเป็นตัวเลขเลย
อืม ค่ะ
แม่นจ้ะ
ค่ะ
ที่บอกว่าเข้ามาสี่งวดนี้เป็นเลขสามตัวหรือสองตัว
2ตัวจ้ะ
สองตัว
จ้ะ
บอกตรงๆเลย
ก็เพิ่นสิมีเพิ่นก็บอกเป็นรหัส
เม็ดเดียว
เราก็จับใส่เอา
โอ้เป็นรหัส
แต่ว่าเข้าทุกงวด เพิ่นบอก3ตัวแต่จะเข้าแค่2ตัว สมมุติว่าเพิ่นให้มา173ใช่ไหมเราก็จับใส่เอา17 37จั่งซี้แหม
จ้ะ
เพิ่นสิออกแบบนี้เดะเพิ่นบ่ได้ให้3ตัวตรง
ค่ะคือตัดเอาเนาะ
อืม
แม่นจ้ะ ก็ไปนอนอยู่วัดเพิ่นเป็นเดือนเลยไปจำศีล แล้วบัดนี้ก็ฝันถูกเลขถูกหวยลาวทุกมื้อทุกอาทิตย์เลย
ทุกอาทิตย์
แม่นจ้ะอยู่ แต่บ่เคยบอกไผนะ
โอ้บ่เคยบอกไผ
พระอาจารย์อยู่ไส
พระอาจารย์ปรีชาเพิ่นอยู่ บ้านดุงไหมค่ะติดกับวัดคำชะโนด
อ๋อบ้านดุง
อยู่บ้านกมลศิลป์
บ้านกมลศิลป์บ้านดุงอุดร
แม่นบ้านดุง
อุดร
เพิ่นสิอยู่บริเวณเลาะนั้นล่ะ
อืม
ส่วนหลายสิหวยลาวเนาะค่ะ
หวยลาวหวยใหญ่
อืม
เมื่อกี้พี่รำไปแล้วใช่ไหมคะ
รำไปแล้วเมื่อกี้นี้
เป็นร่างไหมพี่ร่างของพญานาค
สายสาย
ร่างทรง ใช่ค่ะ
พี่ไม่ได้เป็นร่างทรงแต่พี่เป็น
สายพญานาค
สายญาณแม่ย่า
สายยานแม่ย่า
สายยาน
จ้ะ
เส้นทางชีวิตเดินรำตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับที่
50 ปี
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะตอน
ตั้งแต่อายุ50ตอนนี้55แล้วค่ะ
เกิดอะไรขึ้นถึงได้เดินทางสายนี้ครับ
อืม
ตอนนั้นก็ขายอาหารตามสั่ง ขายแล้วก็ขายดีนะแล้วทีนี้ก็ป่วยบ่อย
อืม
ป่วยบ่อยก็ ก็เลยเซาขาย บัดนี้ก็เลยฝัน ฝันว่ามีผู้ชายชุดขาวมาหา มายืนอยู่ตรงข้างๆ เพิ่นก็บอกแต่ว่าถึงเวลาแล้ว
อืม
เป็นเสียงพูดแบบกังวานกังวานหน่อย แล้วเพิ่นก็ไป เพิ่นพูดแค่นี้แหละ
อืม
ไอ้เราก็ ทีนี้เราก็ตกใจตื่นขึ้นมา เราก็ว่า ถึงเวลาอิหยังน้อ เออ ก็บ่เข้าใจ
ครับ
จ้ะ
อันนี้ก็ฝันอีก ฝันเห็นลูกแก้ว ฝันลูกแก้วลูกใหญ่ๆอะลอยมา ลอยปุ๊บลอยเข้าหน้าผากเราเลยปุ๊บ แล้วขนหัวเราก็เฮาก็ลุกขึ้นจั่งซี้นะ แล้วก็ตื่นขึ้น
อืม
ตื่นขึ้นแล้วทีนี้ก็เลย อยู่ๆมาบ่กี่เดือน ก็ได้ไปวัดหนึ่งอยู่แถวสารคามน่ะค่ะ เป็นสายพญานาค แล้วพระอาจารย์ พอดีอยากได้ของมงคล เพิ่นก็ไม่พูด เพิ่นก็ไปเดินเอาลูกแก้วมา เหมือนในฝันเลย
อืม
อืม ดีใจได้ลูกแก้วหน่วยส่ำนี้ เพิ่นก็ควักลูกแก้วมาให้เลย แล้วก็ให้ไอ้ตัวเล็กลูกหนึ่ง แล้วก็ให้ทั้งแม่นี่ลูกหนึ่ง
ค่ะ
ตั้งแต่นั้นก็เดินทางสายนี้มาตลอด
อืม
ก็ได้รู้จักกับพระอาจารย์อยู่บ้านดุงน่ะค่ะ
ค่ะ
ก็คือรำถวาย
ค่ะ
รำนี่เราฝึกเองหรือเป็นเอง
หนักไหมเวลารำ
เอ่อ เปิดเพลงแล้วก็รำได้เลย
รำไปเลยโดยเราไม่ต้องฝึกไม่ต้องไป
บ่ได้ฝึกจ้ะ
อ๋อ
จ้ะ พอเรารำครั้งแรก ไอ้ตัวเล็กก็รำตามเลย
อ๋อ
นางก็รำมาตั้งแต่5 ขวบ
คือว่าเปิดเพลงขึ้นปุ๊บเป็นโดยอัตโนมัติ
จ้ะ เหมือนกับว่าเพิ่นรอเวลาอยู่แล้ว
เพราะว่า
ที่จะให้เราเดินมาทางสายนี้
ค่ะครับ
คนข้างๆเขาก็ไอ้นี่เรานะ เขาหาว่าเราแบบ เฮ้ยงมงายว่าซั่น
บ้าอะไรประมาณนี้อ๋อ
งมงาย
แต่ถ้าเราไม่เดินสายนี้เราก็จะไม่สบาย
ใช่ ไม่สบาย ป่วยเป็นโรงพยาบาล เป็นบางทีเป็นตี 1ตี 2ไปหาหมอ หมอก็บอกว่าไม่เป็นอะไร กลับบ้านได้
อืม
เป็นบ่อยค่ะ ที่ว่าป่วย เป็นบ่อยมาก
ค่ะ
แล้วทุกวัน
ตอนนั้นไม่รู้เรื่อง
ครับแล้วทุกวันนี้ชีวิตดีขึ้นเยอะไหมครับทุกวันนี้
ดีขึ้นเพราะว่าสวดมนต์ด้วยค่ะ ปฏิบัติธรรมด้วย
อืม
เราเดินสายนี้เราต้องปฏิบัติธรรมด้วย
ค่ะ
ว่างๆเราก็ต้องไป ปฏิบัติธรรม ไปนอนวัด เราเป็นสายรำ เขาเรียกอะไร สายมู แต่เป็นสายบุญ
สายบุญสายพญานาค
เป็นนางรำที่ไม่นอนรีสอร์ท ถ้าจะไปรำวัดไหนก็จะไปนอนอยู่วัดนั้นเลย ตอนกลางคืนก็จะสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับภพภูมิตรงนั้นๆ
อืม ค่ะ ค่ะ
ว่าเรามาทำอะไร เรามีหน้าที่อะไร
อืม
ทีนี้ท่านก็จะติดตามเรา เพราะว่า เราไปที่ไหนเราก็จะไปสวดมนต์ แล้วก็แผ่บุญให้ท่าน
อืม
ครับแล้วน้องไข่มุกเป็นยังไงครับน้องไข่มุก
น้องไข่มุกเหรอคะ
จ้ะ
น้องไข่มุก
มีเซนส์มีเซนส์เหมือนกันเนาะ
ค่ะ น้องไข่มุกนี่ ตอนประมาณเขา 2 ขวบ 3 ขวบเนี่ยเขาจะฝัน เขาฝันว่ามีพ่อปู่แม่ย่ามาพาเขาลงไปถ้ำ ทีนี้เราก็เลยอุ๊ยสงสัยพูดเพ้อเจ้อก็เลยแกล้งถามเขาว่าพ่อปู่แต่งตัวยังไงเขาบอกถูกหมดเลยนะ
อืม
อืม แล้วบอกแม่ย่าแต่งตัวยังไงเขาก็พูดถูกหมดเลยเขาบอกลงไปในถ้ำในถ้ำ มีสมบัติ มีทองเต็มเลยแม่เขาว่าอย่างเงี้ยปู่บอกว่าอยากได้อันไหนเลือกเอาเลยเขาว่าอย่างเงี้ย
อืม
ความฝันน้อง
อาฝันดูพร้อม นางสิมาบอกให้ฟังตลอด
ค่ะแล้วน้องเคยฝันได้เลขบ่
น้องเหรอ ส่วนมากนางสิบอกว่า มีงวดหนึ่งนางให้ตรงๆเออ
น้องแม่นบ่คะ
อยู่ๆนางก็หยิบมาให้เลย
อืม
หยิบให้ แต่ว่าต้อง ตั้งจิตดีๆห่าลางเที่ยกุมารก็มา
อืม อืม
กุมารก็จะมาเทียมร่าง
มาเทียมร่าง
จ้ะ
ทุกวันนี้ยังเทียมร่างอยู่ไหมหรือว่าแล้วแต่
แล้วแต่จ้ะ เผลอๆเขาก็จะมา แต่ส่วนมากจะเป็นอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
ทำไมเนาะอยากจะเห็นเนาะต้องไปที่บ้านก็เหรอ
ขอย้ำตัวที่ชอบงวด
ให้ตัวเลขแม่นกันเนาะ
วันนี้สักครั้งครับ
ค่ะ
เลขที่ชอบงวดนี้
ตัวที่ชอบครับ
03ค่ะชอบมาก
ชอบมากเลยเนาะ
ค่ะ
เลขที่ชอบคือ03 นะคะ
ซื้ออะไรให้ติดศูนย์น่ะ
ตรงกับเลขน้องนะคะเมื่อกี้น้องก็จับได้ 073
ที่อืม
แม่นค่ะ
เพราะว่าซื้องวดที่กี่ งวดที่แล้วเขาบ่ออกเขาออก73
ค่ะ
73ก็ได้อยู่ได้นิดหน่อย
จ้ะ <chuckles>
<laughs>
พี่คะที่ว่าพระท่านให้มาสิ
ออก หวยจะออกนี่ท่านจะถ่ายรูป แล้วก็แท็กมาทางน้องพี่
อืม
ท่านจะแท็ก
สี่งวด
อยากไปตาม
แม่น
งวดติด
ตัวเลข
เดี๋ยววันที่
ต้องเอาเบอร์โทรไว้เนาะ
เท่าใดเนาะ เดือนหน้า16 17ก็จะไปรำอีก บ้านดุง
อืมบ้านดึง
แม่นวัดเพิ่นนั่นล่ะ
อุดร อืม อุดร
แม่นจ้ะ
ค่ะ
ติด มันจะอยู่แถบๆเดียวกับคำชะโนดเลย
อืม
ชื่อวัดอย่างเนาะ
วัดหนองนาคำยางคำวราราม
อืมติดถนนเลยแม่นบ่คะเนี่ย
บ้านกมลศิลป์
จ้ะ
อยู่คันเจ้าต้อง ตั้ง GPS ไปบ่ซั้นหลงผู้ใดไปหลงหมด
จ้ะ อืม
เออบ้านกมลศิลป์ต้องตั้ง GPS ไปบ้านกมลศิลป์
ค่ะ
จ้ะ
บ้านกมลศิลป์วัดกมลศิลป์
จ้ะ
ฮอดถึงที่เลย
เพราะว่าอันสมมุติว่าทางนี้ไปคำชะโนด